พิธีสถาปนานายกและคณะกรรมการสโมสรโรตารีรอยัลหัวหินปีบริหาร 2568 ถึง 2569 ค่ะ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ที่โรงแรมอมารีหัวหิน นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานพิธีสถาปนานายกและคณะกรรมการบริหารประจำปี 2568 ถึง 2569 โดยมีนายจักรชัยวิสุทธากุล ผู้ว่าการภาค 3330 โรตารีสากล พลโทกนิษฐ์จำจุน อดีตผู้ว่าการภาค 3330 คณะกรรมการบริหาร สโมสร สมาชิกโรทาเรียน แขกผู้มีเกียรติและสมาชิกจากสโมสรโรตารีในพื้นที่ต่างๆ กว่า 200 คนเข้าร่วม โดยวันนี้ได้มีการแต่งตั้งและสถาปนานายกสโมสรและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของทั้ง 3 สโมสร ประจำปี 2568 ถึง 2569 ได้แก่มิสเตอร์ไบรอัน แอนเดอร์สัน นายกสโมสรโรตารีรอยัลหัวหิน นางศรีเรือนอาเชอร์ นายกสโมสรโรทาแรกมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด นางสาวฐานิตาพรพิมลวงศา นายกสโมสรโรทาแรกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล สโมสรโรตารีรอยัลหัวหินเป็นสโมสรโรตารีนานาชาติ ที่มีสมาชิกทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมกว่า 63 คนจาก 12 ประเทศ ได้มีการดำเนินโครงการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชนในพื้นที่หัวหินอย่างต่อเนื่องมากว่า 16 ปี ทางสโมสรให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในด้านการศึกษา การพัฒนาศักยภาพ สุขภาพและคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน ในปีบริหาร 2567 ถึง 2568 1 กรกฎาคม 2567 ถึง 30 มิถุนายน 2568 สโมสรได้จัดสรรงบประมาณมากกว่า 4.2 ล้านบาท เพื่อขับเคลื่อนโครงการบำเพ็ญประโยชน์ถึง 40 โครงการ อาทิการจัดซื้อและมอบรถพยาบาลฉุกเฉิน พร้อมอุปกรณ์มูลค่า 2.5 ล้านบาท ให้แก่โรงพยาบาลหัวหิน จัดซื้อเครื่องดมยาสลบระบบใหม่มูลค่า 2.6 ล้านบาท ให้แก่โรงพยาบาลหัวหิน การจัดอบรมหลักสูตรความปลอดภัยทางน้ำและการป้องกันการจมน้ำสำหรับเด็ก ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 7 มีเด็กและเยาวชนผ่านการอบรมมาแล้วกว่า 700 คน โครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์พลังงานหมุนเวียน ในโรงเรียนบ้านเนินพยอมและโรงเรียนในพื้นที่ชนบทอื่นๆ